นี่ก็คือเป็นสินค้าที่เราจะนำส่งแก่บริษัท องค์กรที่เขาเจ้าสั่งเนาะ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ Acer นั่นเอง มีหลายรุ่นเด้อ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมก็แล้วกันเนาะ ติดต่อมาได้เด้อเจ้า
สบายดี อามมี้ ชาแนล ซี ซี กับเก่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเฮาจะจัดเครื่องจัดของคือคอมพิวเตอร์ส่งอ่าแก่ศูนย์เขาเจ้าเนาะซึ่งว่าในนี้เฮาจะมีคอมอยู่สิบหกหน่วย ซึ่งว่าตัวนี้เฮาจะเพิ่มแรมให้อีกเป็นแรมแปดเนาะและก็จะมีของแถมบ่ว่าจะเป็นกระเป๋าจาก Acer เฮาก็แถมให้เด้อและก็พิเศษเพิ่นจะสั่งเป็นเมาส์อีกสิบหกอันเนาะซึ่งว่าเมาส์ตัวนี้ราคาอยู่เจ็ดสิบห้าพันและก็เฮาก็จะแถมให้เป็นเสื้อจากอ่า Acer จากคอมพิวเตอร์นั่นเองเนาะและพิเศษสำหรับผู้ใดที่ว่าต้องการอ่าเครื่องใช้ห้องการบ่ว่าจะเป็นปรินเตอร์เนาะจั่งซี้แล้วก็เป็นสีของปรินเตอร์หรือว่าเป็นอ่าคอมพิวเตอร์ต่างๆใช้ในห้องการจั่งซี้เนาะอย่าลืมติดต่อหาทางร้าน เจ คอม ของพวกเราเด้อซึ่งว่าอ่าบ่ว่าจะเป็นสามารถสั่งได้ต้องการจักหน่วยบ่เนาะอ่าสองร้อยหน่วยบ่สามร้อยจั่งซี้เราก็จัดส่งให้พร้อมกับลง Windows ให้ต่างๆ และพร้อมกับลงแอปต่างๆให้ลูกค้าซึ่งว่าส่งให้ลูกค้าถึงที่เลยฮอด
นี่ก็คือเป็นสินค้าที่เราจะนำส่งแก่บริษัท องค์กรที่เขาเจ้าสั่งเนาะ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ Acer นั่นเอง มีหลายรุ่นเด้อ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมก็แล้วกันเนาะ ติดต่อมาได้เด้อเจ้า
และเดี๋ยวเราก็มาส่งให้ลูกค้าถึงที่ถึงบ่อนแล้วเด้อลูกค้าเด้อ ตอนนี้กำลังกะเกียมแล้วก็เช็กเครื่องให้ลูกค้า อย่าลืมลูกค้าเนาะ เข้ามาซื้อคอมได้อยู่ที่ร้าน เจ คอม ของพวกเราเด้อลูกค้าเด้อ